สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับ TinTin Channel นะคะ วันนี้แม่ติ๊ก
ป๋าใหม่
น้องเตียนครับ
ค่ะวันนี้นะคะ พวกเราสามคนนะคะจะมาแข่งกันเป่าลูกโป่
นะครับจะมาแข่งเป่าลูกโป่ ง
งนะคะกติกาก็มีอยู่ว่าใครเป่าลูกโป่งได้ลูกใหญ่ที่สุดนะคะ
ใหญ่
แล้วก็
ใหญ่แล้วก็มากที่สุดนะครับ
ใช่มากที่สุดนะคะ เป็นผู้ชนะนะคะ
แต่แม่ติ๊กนะห้ามแอบเป่าลูกเล็กนะแล้วมานับว่าเป็นจำนวนเยอะนะไม่ได้นะ
โอเคไม่เป็นไรแม่ออกกำลังกายแม่ปอดใหญ่มากแม่ก็จะเป่าให้ลูกใหญ่เทิ่มเลยใช่ไหมคะน้องเดน
ใช่ก็ก็ใหญ่ชอบก็รู้หลอกป้าหนูดิ
โอเคค่ะ
นี่เดี๋ยวเรามาดูลูกโป่งวันนี้มีหลากหลายสีมากเลยนะครับ
หนึ่งสองสามสี่
ในหนึ่งแผงนะครับจะมีทั้งหมดยี่สิบลูกนะครับเดี๋ยวเราจะนับนะครับว่าใครเป่าได้มากที่สุดดูจากที่จำนวนแผงนะ
ค่ะ
มาไหมครับ
ครับ
เราแข่งกันเลยดีกว่า
เดี๋ยวเรามาเริ่มแข่งกันเลยแต่ก่อนอื่นป๋าให้แม่ติ๊กจับเวลาสองนาท
เอาจับเวลา
ี
จับตินพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วมา
น้องตินอยู่ทีมแม่ใช่ไหม
ใช่เดี๋ยววันนี้ป๋าจะให้แม่ติ๊กกับน้องตินอยู่ทีมเดียวกันป๋าต่อให้
โอเคจับเวลาแล้วนะคะสองนาทีนะคะ
นับถอยหลังสาม
สามสองหนึ่งเริ่มค่ะ
สอง หนึ่ง เริ่ม
อ้าวอ้าวติน
แกะแกะ เฮ้ยเฮ้ย
นี่มาได้แล้วลูกหนึ่ง
อ้าวแล้วป๋าป๋ามาปนกันได้ไงอ่ะ
เฮ้ย
ป๋านี่ไม่นับนะ
เปล่า
แต่ไม่นับไง ตีตีได้สักลูกหรือยังเนี่ย
เรื่องป่าหน้าเบอร์
หน้ามืดหน้ามืดท้ายจะเป็นลม
มามาฟังที่หนูหน่อย
เอาลูกนี้รั่ว
ป๋าอย่าแกล้งสิ ห้ามแกล้งครับ
เฮ้ยตินอย่าแกล้งป๋า
เฮ้ย
เย้
ตัวแตก
เย้
เอ้ย
นี่ของป๋า
มันจะช้าตรงรัดนี่แหละ
อ่ะป๋าเอาไว้ก่อนป๋าสามลูกแล้ว
เฮ้ยโดนไถหน้าหนูแล้ว
มันตีลูกเดียวยังไม่ได้เลย ทำไมมันนานจังเลยอ่ะแม่ลืมกดหรือเปล่าเนี่ย
มามาเป่าอีกลูกนึงนะให้หนูหน่อย มาอีก
อ้าวหมดเวลา
หมดเวลา
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าของป๋าได้กี่ลูกของป๋ามี
มีแตกไปหนึ่ง
แตกหนึ่งลูกรั่วหนึ่งลูก
ลูกหนึ่งลูก
ก็ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดตัดไปสองเท่ากับป๋าได้ห้าลูก
ห้าลูกนะคะ ส่วนของแม่เดี๋ยวแม่นับดูซิน้องติน
ห้าลูก
ห้าลูก
อ้าวเกมนี้เสมอกันเหรอ
จะได้ ไม่ใช่ไม่เสมอสิ เพราะว่าน้องตินเอามาหนึ่ง
อ้าวน้องตีนเป่าไม่หมดเท่ากับ แม่ติ๊กได้สี่ลูก
สี่ลูก
เดี๋ยวเรามาตรวจลูกโป่งกันนะครับว่าใครแอบเนียนเป่าลูกเล็กนะครับเดี๋ยวมาดูของป๋าก่อนเลยครับเอทำไมของป๋าลูกเล็กจัง
โอเค โอเค
<laughs> ของป๋าได้ทั้งหมดห้าลูกใหญ่
Okay. Okay.
ห้าลูกเหรอ
ๆนี่นะครับ
Yeah.
ของอันนี้มันรวมกันเป็นลูกเดียวใช่เหรอ
นี่นะครับสำหรับเกมนี้นะครับป๋าก็เป็นผู้ชนะนะครับเพราะว่าป๋าเป่าได้มากกว่า
เดี๋ยว ชนะยังไงป๋าลูกป๋าเล็กเนี่ย ป๋าของป๋าสองลูกเท่ากับแม่ลูกหนึ่งป๋าแพ้
ตามกติกาแล้ววันนี้ใครเป่าได้มากที่สุดเป็นผู้ชนะ
แต่วงเล็บว่าต้องเยอะไม่ใช่เหรอ
นี่ไงลูกใหญ่เท่าหัวน้องตินเลย
ไม่เกี่ยว
ไม่
เกมนี้นะคะน้องๆหนูๆคิดว่าใครชนะนะคะคอมเมนต์มาบอกใต้คลิปได้นะคะว่าแม่ติ๊กแพ้หรือเปล่าไม่แพ้โอเคงั้นคอมเมนต์มาบอกได้นะคะว่าใครแพ้ใครชนะ
แต่เกมนี้ป๋าขอมีบทลงโทษนะครับคือการดีดมะกอกป๋าขอดีดไปก่อนแล้วกันเพราะว่ายังไม่ตัดสินเดี๋ยวให้น้องๆเป็นคนตัดสิน
อ้าวมีอย่างนี้ด้วย
มาเลย
โอ้โห
โอ้
แม่ต้องยอมใช่ไหม
ใช่แล้วมาเลย ห้าลูกห้าที หนึ่ง
โอ้ย
สองสามสี่ห้า
โอ้ย โอ้ยนี่ป๋าแพ้ไปสองคลิปสามคลิปนั้นไง
แต่เกมนี้นะครับยังไม่จบแค่ช่องเรานะครับป๋ากับแม่ติ๊กนะครับจะขอท้าต่อช่อง
มาดูแฮปปี
มาดูแฮปปี้นะครับ
้ โอเคเดี๋ยวลองไปเล่นกันดูนะคะว่าใครจะชนะนะคะ
น้องใบเฟิร์นนะครับกับน้องรถโฟล์คนะครับยังไงก็อย่าลืมรับคำท้าพวกเราด้วยนะครับ
โอเค แม่ติ๊กน้องตีนป๋าใหม่รอดูอยู่นะคะ
ครับ
ว่าใครจะชนะสำหรับคลิปนี้พวกเราสามคนขอตัวลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าติดตามพวกเราได้ที่ Facebook YouTube ตินติน Channel นะคะใครที่ชอบพวกเราก็อย่าลืมเลยครับลูก
Facebook YouTube TinTin Channel นะครับ
กดไลค์กดแชร์กดค่ะว่าให้พวกเรานะคะไปครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
นะคะ